แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวว่าซั่นลุง
ทั้งพี่
เออ
ก็เลย
กูก็กวาดไปจังซี่
แสดงคือตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเทื่อบ่สภาพแบบนี้เอ้า
ไป
คือว่าเจ้าของน่ะเป็นโรคกำเริบเอามันคือบ่เตือนกูทุกเทื่อมันอีเตือนก่อนแม่นบ่
เออ
เฮ้ยแผ่นดินไหวนี่ว่า
เออ
ไอ้กูนี่นะโรคแผ่นดินไหว
<laughs> โอ้
เออ
เออ ป้าผมสัมภาษณ์นะเป็นจั่งใดไอ้แผ่นดินไหวมื้อนั้น วันที่28
แผ่นดินไหวโว้ยกูก็ว่ามันกูสิตายกูว่ากูสิบ่ยั่งพุ่นล่ะ
แม่นบ่
เออ ปกติส่วนตัวน่ะเป็นโรคบ้านหมุนอยู่แล้วหาหมอเรื่อยอยู่เรื่องนี้น่ะ
ครับ
เออบัดนี้มื้อนั้นมันก็โอ้โหยืนเฮ็ดแนวกินอยู่เนาะ
เออ
จังใดจัง เอ็นหน้าเอ็นหลังหือบ่ไหวหรอกกูว่ากูเป็นหยังนอกูนั่งลงซะเลย
เออ <chuckles>
กูนั่งกูก็กวาดไปจังซี่
แสดงคือ
เอ้า
ใช่
แฮงกูกวาดมันก็แฮง
จั่งซี้อีหลีบ่อ๋อเรื่องของเรื่องป้าเป็นโรควินอยู่แล้ว
เออ คือว่าเจ้าของน่ะเป็นโรคกำเริบเอามันคือบ่เตือนกูทุกเทื่อมันอีเตือนก่อนแม่นบ่
เออ เออแม่น
อันนี้บ่เตือนหน้าหลังหัวสิหากว่านี่ลุงเลยว่าเฮ้อกูก็เป็นว่าซั่น
บ่
เออโอ้กูบ่เคยเออกูบ่เคยเป็นลุงว่าจังซี่เฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวว่าซั่นลุงว่าจังซี่เออกูก็โล่งใจแน่ว่าโรคบ่ได้กำเริบ
ลุงก็ว่าเป็นคือกัน อ๋อ อา อ๋อนึกว่าเป็นอยู่ผู้เดียว
เออกู วินมาหามื้อแล้วแผ่นดินไหวหั่น
อ๋อ
บ่เซาจักเที่ยนี่
โอ๊ยอันนั้นมันก็ เกินไปเขาไหวเจ้าของไหวอยู่ห้ามื้อพู้นเนาะ
มือเดียว บ่กูไหวอยู่หามื้อนี่มื้อที่หาแล้วนี่
บ่ จังโพดเจ้า
มึงถามลุงเบิ่งกูสิเดียหลังตลอดเลย
อีหลีบ่ลุง
ฮะ
อีหลีบ่
อีกูก็เป็นวินเนาะกูก็เป็นวินอยู่แล้วเนาะ
เออ
เออ
กูสิไป
โอ้เนาะ
โพดโพดด้วยกันมาอีกเที่ยนึงกูตาย
ผมแฮ่งไปหม่นอยู่ใต้โต๊ะคือหมานี่ตั่ว
พับเพียบอยู่หั่นเลย
บ่ย้านเออผมก็ย้านคือกันเนาะผู้ใดสิบ่ย้านตายเนาะ
นี่คนลาบอยู่ต้องหยุด
ป๊าด
จังซี่
เออ
ก็เลยเอ๊ะกูเป็นหยังกูบ่ได้เป็นหยังนี่หว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวนี่หว่า
แสดงเออเอาแสดงต่ออีก เออ
เสาไฟนี่หวย
ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเทื่อบ่สภาพแบบนี้เอ้า
โอ้ย
เว้าซะเว้าให้มันแล้วเคยเจอเทื่อหนึ่งอยู่ไทยเรารึอยู่ต่างประเทศ
เคยเจอเทื่อหนึ่ง แต่น้อยๆ ว่าอยู่บ้านเฮา
อยู่บ้านเรา
ไปเลี้ยงงัว
เออ
ไปนอน
อา
อยู่คู่ฝ่าย
อา
สั่นเฮ้ยเฮ้ยผีหลอก
สั่นเลยบ่ลุงสั่นคือกันนี่บ่
เออสั่นแต่มันบ่โดนสั่นคราวเดียว
อ๋อ
นั่นแหละเจอ
อ๋อ
แต่น้อยพุ่นแต่จำความได้ประมาณป .5
แม่นๆยายอ้วนก็ว่าเคยเจออยู่แต่ผมเกิดบ่ทันเอาง่ายง่ายเกิดบ่ทันช่วงนั้น
ป .5 ป .6
พู้นน่ะตอนแต่ยังน้อยเนาะ
นี่ ไปเลี้ยงงัว
จนป่านนี้บ่เซาวินอยู่กูละเงิดหลาย
มันสั่นสั่นคือ
อีหลี
ทันได้เซาเดะ
แบบนี้แหละ
ใจยังทันได้ดีอยู่แม่นบ่
สั่นแบบเดียวกันเลย แต่มันบ่สั่นแห้งแบบนี้
ใจหายอยู่
ใจนะว่าเป็นหยังแล้วที่แรกก็ใจหายย่านอันนั้นอันนี้อยู่หั่นล่ะ
บ่ เออ
แต่ว่ามันคล้ายๆว่าที่หมอเขาว่าอั่นโรคแผ่นดินไหวน่ะก็สิเดียหลังอยู่จังซี้
อืม เออ
มันก็สิเปลี่ยนอยู่ตลอดไหมหำ
อ๋อ
เออ
เป็นโรคแผ่นดินไหวตั่วนี้น่ะ
เออเนี่ยโรคแผ่นดินไหวกูนี่แหละโรคแผ่นดินไหว
<laughs>
มันจ้าซะเหลือเกิน
เออ
เออคน แม่นคนหมดประเทศนี่มีเลาอยู่ผู้เดียวโรคแผ่นดินไหวงึดหลาย
เออกูนี่แหละโรคแผ่นดินไหวอะ
เขาไหวเซาไปแล้วสี่ห้ามื้อ
เรายังเวียนอยู่
กะยา
เจ้าของยังไหวอยู่คือเก่า
เออ กูยังเดียอยู่นี่จักเป็นโรคอีหยังกูยังว่าคันบ่เอิ้นโรคแผ่นดินไหวสิเอิ้นอีหยัง
เอ้ย แม่นแต่ผมซักสิบ่ไหวแล้วซุมื้อนี้หาเงิน <chuckles> บ่ไหวแล้ว